I want to be out there. Obviously, I'm competitive. I want to be there for my teammates. And when we're a full squad, we're tough to beat. I want to be out there in the fray with my guys, and that's what it's all about.
ว่ากันว่าหากไมเคิล จอร์แดน คือนักบาสที่เก่งที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา เป็นผู้ทำให้คนทั่วโลกรู้จักบาสเกตบอล NBA แล้วล่ะก็ Stephen curry ก็คงเป็นนักบาสเกตบอลที่แม่นที่สุดณเวลานี้ เขาชู้ตแม่นทั้ง2คะแนนและ3คะแนน ยิงได้จากทุกมุมของสนาม สร้างสรรค์โอกาสเองได้ แถมยิงเร็วจนเป็นสถิติ เป็นพอยต์การ์ดที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่ง และตอนนี้คนทั้งโลกดู NBA เพราะผู้ชายคนนี้ Stephen curry เขาเกิดในวันที่ 14 มีนาคม ปี 1988 ปัจจุบันเขาอายุ 35 ปี และเขายังเป็นลูกชายของอดีตนักบาสเกตบอลชื่อดังอย่างเดฟ เคอร์รี่ และแน่นอนว่าลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น เคอร์รี่ชื่นชอบการเล่นกีฬาบาสเกตบอลมาตั้งแต่เด็กๆ ทว่าชีวิตของเขาก็มีอุปสรรคอยู่บ้างในช่วงเรียนจบมัธยมเพื่อเข้าต่อในมหาวิทยาลัย ไม่มีมหาวิทยาลัยที่โด่งดังเรื่องบาสเกตบอลยอมรับเคอร์รี่เข้าเรียนในฐานะนักกีฬา ด้วยเหตุผลที่ว่าเขารูปร่างผอมบางและเตี้ยเกินไป ตอนนี้เคอร์รี่สูง 191 เซนติเมตร ทำให้เจ้าตัวตัดสินใจเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเดวิสัน ซึ่งไม่โด่งดังเรื่องบาสเกตบอล แถมไม่เคยได้แชมป์บาสเกตบอลมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี 1969 ก็อย่างว่าล่ะครับ คนจะเก่งอยู่ที่ไหนก็เก่ง ตลอดระยะเวลาที่เรียนที่เดวิสัน เขาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ขยันซ้อม เชื่อฟังโค้ช ใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำให้ฝีมือของเคอร์รี่พัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และฉายแววความเก่งออกมาเรื่อยๆ โดยตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2009 เจ้าตัวเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดของมหาวิทยาลัยเดวิสันได้ 2,635 คะแนน ยิง 3 แต้มมากที่สุด 414 คะแนน ทำแต้มเกิน 30 แต้มได้ถึง 30 เกม และเกิน 40 แต้มถึง 6 เกม ชนิดที่สถิตินี้ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน ปี 2009 เคอร์รี่ถูกดราฟต์เข้า NBA เป็นครั้งแรกกับทีม Golden State Warriors ฟันเงินค่าสัญญา 4 ปีถึง 12.7 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยปีแรกใน NBA เคอร์รี่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งจ่ายและยิง สถิติในปีแรกสวยหรูเฉลี่ย 17.5 คะแนน 59 แอสซิสต์ต่อเกม คว้าอันดับ 2 ผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมไปครอง แต่แล้วในปี 2011 เป็นปีโชคร้ายของเคอร์รี่อย่างแท้จริง เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้า ผ่าตัดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้เขาลงเล่นแค่ 26 เกม แต้มเฉลี่ยต่อเกมก็ลดลงเหลือแค่ 14.7 คะแนน หลังผ่านฤดูกาลอันโหดร้ายในปี 2012 เจ้าตัวก็ได้รับสัญญาใหม่มูลค่าถึง 44 ล้านเหรียญ และ Golden State Warriors ก็สร้างทีมโดยมีเคอร์รี่เป็นศูนย์กลาง Golden State Warriors ได้เคลย์ ทอมสันอีกหนึ่งจอมแม่นห่วงมาร่วมทีม และเล่นเข้าขากับเคอร์รี่เป็นอย่างมาก จนได้ฉายาว่า The Splash Brothers แม้จะยังไปไม่ถึงแชมป์ แต่เคอร์รี่ตอบแทนต้นสังกัดด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยม มีสถิติเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นการทำ 54 แต้มในเกมเดียว ยิง 3 แต้มเข้ามากที่สุดในหนึ่งซีซั่นถึง 272 ครั้ง เข้าสู่ปี 2014 เคอร์รี่ร้อนแรงเอามากๆ ด้วยการทำสถิติยิง 3 แต้มครบ 1,000 คะแนนเร็วที่สุดใน NBA ใช้เวลาไปเพียง 369 เกม พาทีม Golden State Warriors ชนะมากที่สุดใน NBA ถึง 67 เกม พาทีมเป็นแชมป์ NBA ประจำฤดูกาล 2014-2015 แถมได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมที่สุดประจำฤดูกาลหรือ MVP ด้วยสถิติเฉลี่ยทำแต้ม 23.8 คะแนนกับอีก 7.7 แอสซิสต์ต่อเกม แน่นอนความยอดเยี่ยมของเคอร์รี่เกิดจากการซ้อมอย่างหนัก เขาจะซ้อมยิง 3 แต้มจากทุกมุมของสนาม อีกอย่างคือเทคนิคการยิงที่ไม่เหมือนใคร เคอร์รี่จะใช้การกระโดดขึ้นยิงแล้วปล่อยบอลออกจากมือในจังหวะที่ลอยตัวสูงสุด ทำให้เขาแทบไม่เคยโดนบล็อกลูกยิงเลย ต่างจากนักบาสที่แม่น 3 แต้มคนอื่นที่มักจะปล่อยบอลในจังหวะที่ตัวตกลงมา ด้านชีวิตส่วนตัวเขามาจากครอบครัวที่อบอุ่น เคอร์รี่คบกับภรรยา อาเยซ่าตั้งแต่อายุ 14 ปี จนตอนนี้มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อลิลลี่ แม้จะเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็ตาม แต่เขาก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย ห้องนอนที่ธรรมดา ไม่ใช้ของฟุ่มเฟือย รักครอบครัวมากและเคร่งศาสนาแบบสุดๆ การเป็นนักบาสที่เก่งนั้นไม่ยาก แต่การเป็นนักบาสที่ได้รับการยอมรับจากนักกีฬาด้วยกันเอง และคนดูนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย Stephen curry ถือเป็นอีกหนึ่งนักบาสเกตบอลที่มีทั้งสองอย่างในตัว ดังวลีฮิตประจำตัวของเขาที่ว่า I can do all things ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Stephen curry นักบาสที่ได้ขนานนามว่าราชาวงนอก สำหรับ EP นี้ก็จบลงแล้วนะฮะ ก็ EP หน้าอย่าลืมติดตามรับชมรับฟัง ผีบ้าบ้ากีฬาของเราด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา สำหรับ EP หน้าเราจะพาคุณไปรับชมรับฟังประวัตินักกีฬาคนไหน ก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ